ศิลปินทัศนศิลป์ Antony McCoy อาศัยอยู่ในชิคาโกกับแฟนสาว Brianna Cartwright ผู้อำนวยการหอศิลป์กำลังมองหาการจุดประกายที่สร้างสรรค์ แอนโทนีได้ยินตำนานของ Helen Lyle จากน้องชายของ Brianna ว่าในปี 1992 ถูกกล่าวหาว่าลักพาตัวทารกและนำไปฆ่าอย่างสนุกสนานก่อนที่จะกระโดดเข้าไปในกองไฟฆ่าตัวตายและเมื่อค้นหาข่าวดูก็จะพบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แอนโทนีจึงไปที่ Cabrini-Green สถานที่เกิดเหตุ เขาพบกับวิลเลียมเบิร์กเจ้าของร้านซักรีดซึ่งแนะนำให้เขารู้จักกับเรื่องราวของ Candyman ในปี 1977 เพราะว่าเบิร์กนั้นเห็นเชอร์แมนฟิลด์ถูกตำรวจทุบตีจนตายซึ่งเชื่ออย่างผิดๆว่าเขาต้องรับผิดชอบในการเอาใบมีดโกนไปใส่ในลูกอมแล้วเอาไปแจกให้กับเด็กๆแต่ว่าไม่ใช่เขาที่เป็นคนทำแม้ว่าเชอร์แมนจะพ้นมลทินแต่ก็มรณกรรมไปแล้ว แต่เบิร์กก็บอกเป็นนัยว่าถ้ามีคนพูดว่า Candyman หน้ากระจก5ครั้งวิญญาณของเชอร์แมนจะปรากฏตัวขึ้นและฆ่าผู้ที่เรียกชื่อ แอนโทนีสร้างผลงานศิลปะอันวิจิตรบรรจงตามตำนานของ Candyman ที่ชื่อว่าเรียกชื่อข้าเพื่อแสดงที่นิทรรศกรรมศิลปะของไบรอาน่าและเพื่อนร่วมงานของเธอไคลท์ไพรเวอร์ อย่างไรก็ตามผลงานศิลปะชิ้นนี้ถูกดูหมิ่นโดยนักวิจารณ์ศิลปะฟินเลย์สเตเฟนและคนอื่นๆทำให้แอนโทนีโกรธแค้นเมาเหล้าออกจากนิทรรศการไป ต่อมาในคืนนั้นไคลท์และแฟนสาวของเขาถูก Candyman ฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเพราะดันไปเรียกชื่อ Candyman 5 ครั้งหน้ากระจก ขณะที่แอนโทนีเริ่มวาดภาพเหมือนที่น่าสยดสยองของคนที่ไม่รู้จัก แอนโทนีเริ่มหมกมุ่นอยู่กับ Candyman มากขึ้นต่อความผิดหวังของไบรอาน่าซึ่งทำให้นึกถึงพ่อของเธอศิลปินเอาแต่ใจที่ฆ่าตัวตายเมื่อเธอยังเป็นเด็ก หลังจากแอนโทนีได้พบกับวิญญาณของเชอร์แมน2ครั้งและได้รู้ว่าฟิลลี่ถูกฆาตกรรมหลังจากเรียกชื่อ Candyman เขาเผชิญหน้ากับเบิร์กและได้รู้ว่าตำนานนั้นเกิดขึ้นในยุค 1890 กับแดเนียล โรบิเทลศิลปินผู้ถูกทำร้ายและถูกประณามเพราะมีชู้กับลูกค้าของเขา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตำนานก็ได้รับการต่ออายุมาหลายชั่วอายุคนด้วยจิตวิญญาณของชายผิวสีคนอื่นๆที่ถูกฆ่าตายกลายเป็นส่วนหนึ่งของรังของ Candyman และเป็นหัวข้อให้ภาพวาดของแอนโทนีด้วย ในขณะที่ตำนานยังคงแพร่กระจายออกไปกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงได้เรียก Candyman และถูกฆ่าตายในเวลาต่อมา แอนโทนีเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอันเนื่องมาจากผึ้งต่อยที่เขาได้รับในมือก่อนจะพบกับเบิร์กซึ่งเริ่มกระจายไปทั่วร่างกายของเขา เขาไปที่โรงพยาบาลซึ่งเขารู้ว่าแม่ของเขาแอนมารีโกหกว่าเขาเกิดที่ไหน และเมื่อเขาเผชิญหน้ากับเธอ เธอเปิดเผยอย่างไม่เต็มใจว่าเขานี่แหละเป็นทารกที่ได้รับการช่วยชีวิตจากกองไฟในคืนที่เฮเลนเสียชีวิต และแคนดี้แมนต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ความสนุกสนานที่เธอถูกตำหนิและได้วางแผนที่จะเสียสละเขาเช่นกัน ชุมชนได้สาบานว่าจะไม่ทำซ้ำตำนานของแคนดี้แมนหลังจากคืนนั้น แอนโทนีออกจากชะตากรรมของเขาและเดินผ่านบ้านแถวแคบรินีกรีน ไบรอาน่ากังวลเรื่องแอนโทนีจึงไปที่ร้านซักรีดของเบิร์กที่คราบินีกรีนซึ่งเธอถูกเขาลักพาตัวไป พาเธอไปที่โบสถ์ร้างซึ่งแอนโทนีอยู่ในสถานะไร้สติ เบิร์กเปิดเผยว่าเขาไม่เพียงแต่ได้เห็นการตายของเชอร์แมนเท่านั้น แต่วิญญาณของเขากลับคืนมาในฐานะแคนดี้แมนซึ่งฆ่าพี่สาวและเพื่อนของเธอหลังจากถูกเรียกตัว เบิร์กวางแผนที่จะให้แอนโทนีถูกตำรวจยิงตายเพื่อทวงตำนานแคนดี้แมนกลับคืนมาในฐานะเครื่องมือล้างแค้นแทนที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ทรมาน จากนั้นเขาก็เลื่อยมือของแอนโทนีออกและแทนที่มันด้วยตะขอเพื่อทำให้การเปลี่ยนแปลงของเขาสมบูรณ์ ก่อนไล่ไบรอาน่าเข้าไปในเรือนแถวเธอก็ฆ่าเขาด้วยปากกา แอนโทนีปรากฏตัวและทรุดตัวลงในอ้อมแขนของเธอเมื่อตำรวจมาถึงพวกเขายิงแอนโทนีตาย ขณะที่ตำรวจกักตัวและพยายามข่มขู่ไบรอาน่าให้ยอมรับว่าแอนโทนียั่วยุพวกเขา เธอเรียกแคนดี้แมนผ่านกระจกมองหลังซึ่งปรากฏว่าเป็นแอนโทนีเขาสังหารหมู่ตำรวจช่วยไบรอาน่าออกมาจากรถตำรวจได้ แอนโทนีปรากฏตัวในตรอกที่มีรั้วรอบขอบชิดเพื่อสังหารตำรวจทุจริตที่รอดชีวิตคนสุดท้าย และเข้าใกล้ไบรอาน่าพร้อมกับฝูงผึ้งที่ไล่ตามลำตัวท่อนบนของเขาเมื่อใบหน้าของเขาปรากฏชัดขึ้นแดเนียลโรบิเทลก็ปรากฏตัวขึ้นในเนื้อหนังด้วยคำแนะนำง่ายๆอย่างหนึ่งสำหรับไบรอาน่า บอกทุกคน